กลับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ f เอฟซีเบิร์ดสกูสกคนเดอรมันนี้มาผกกับ่องเซาไก่ซาว,าวลาวอีกแล้วเนาะกับบรรยากาศยามอันสวยๆเนาะพี่น้องมันนี้กะพากันลงไปหาโล่ทงหายทงหน้านะพี่น้องกับผอกับแม่เน,ะนาะตอนเช้าก็ได้ไปเบิ่งแมงค้ามพี่น้องเลยไปเลาะขึ้นแมงคามเบิรว่าสมีหรือโบมีเนาะพอได้ครัว ็ไปเบิ่งเข่าเลยพี่น้องแล้วก็ไปเก็บมัพริกเนาะจักซิได้สบายมกพริกเขาก็ได้ห่วงหมดเลยปเปเลงไปเบิง่งแมคามพี่น้องแมคามสองกกจักซิได้จกโตเนนบิ่งพ่อของสก,กายพันหยางก่อนแล้วพี่น้องไปเบิ่งเข่านํากันเลยเข่าสก,กายเริ่มถอกแล้วแต่แท่งนี้ยังเนาะ ้าก็เริ่มนี่ทางปูนออกหมดเลยคุดำดำแม่นหมดเลยกายเสียด้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยได้เกี่ยวข่าวไวๆเด้อยากแล้วเลยน้ำอยู่เนาะให้นี่ก็ได้น้ำตะแ่ะรองน้ำพี่น้องเอ้ย แกมันอะเมื่อไรเขาจังหล่อขึ้นไปเอาี่เอามะพร้วก็เบิ่งทางนั่นเลยพี่น้องนี่ทามาเอาแมนคามก่อนนอกหล่อค่ะกินตามทรงไหลทรงนาพี่น้องเอ้ยหล่อตามธรรมชาติ์นอกมือนีบรรยากาศดีอเลยพี่น้องคนชิโตกพอได้ยินเขาว่าหลายคนอยู่เนาะมาพ่นชิโตกมือนีวุ้มมิจเตอร์มาจาก

กองอยู่มาเบิ่งพี่น้อดาบิ่งนี่แหละกกเสือกเนาะกกเป็นกกขามโบมี่ปันไดพี่น้องเอ้ยตอนนโตไหนอุย้ยเบิ่งมันตกลงมานี่มันตายเบิดเลยตกอ,อันนี้ไหมอันนี้นะเฮ้นี่ฮะนี่นี่นี่เทสบอลพี่น้วแต่งอย่างเงี้ยน,น,นี่โอ้ยสิลงคุมกระปูเลยนะ ใส่ของกันเลยในจักโตโกกนี่ในสามสี่โตพี่น้องไอ้ที่สี่โตเนาะไปเบิ่งกกที่สองก,กนันเลยในจ,จักโตเด้เมืเ่อวานเห็นอยู่วาน,นขึ้นลงดู <c oughs> ส right? mm. Th ุดไฮยว่ะว่านี่เห็นนี่มันข้ามตัวหนึ่งเนาะแม่เข้าว่องเมืองเนหขาเสืงเป็นข้ามกอนจากเวิดเลยพี่น้องเอ้ยต้นหนึ่งก็ได้3าีโตต้นไหนจักสิมีหรือบ่มามามาปีนต้นไม้น้ำกันอุ้ยแม่ลองเอา ว้าพี่น้องคูผึกผึกเออเดินูีนเลยนะเออตัวนี้กระไดไปองไม่ไหนบ่เออเห็นเลยดิใช่พอเออเห็นแล้วขานี้บ่ปาปนั่นบ่นจะขึ้นเนาะนี่เคือลงมองนี่แหละมันตายเนาะมันลงมาตายบานเลย

ออไปตมาเอาพี่อาเห็น3โตตกลงทางพี่โอ้ยดกหลายลพี่น้องเอ้ยซ้อมจนบ่ทันเนาะจังสิได้จักโตสกายเห็น3โตตกลงทางนี้เนาะสิเห็นอยู่บ่เห็นบ่3อยู่บ่นี่ตัวนี้ก็พี่น้องตัวบักใหญ่นี่น่ะ นี่พี่น้องตัวนี้ได้ขบบระซามโตแล้วนี่เต้ตนตัดเจ้านะสงสัยว่าเจ้ามาเอา,ชาอ,าอาชานะ่อูกปีนเถิงต้นไม้พี่น้องอยากมืดๆไหนเด้อ <c oughs> ปีนขบแมงคามเนาะ มาเลเบิงง่งถงไ้ถงนากันเลยพี่น้องมาเบิ่งข่าวสากาเลยเนาะออกหวงก้มเมื่อไดเด้ไกลสิซุกเลยพี่น้องเย้ยทางนี้ไปพุ่นสิซุกเลยเนาะเข่าทางเบื้องนะฮะข่าอีกท่งหนึ่งอะซุกเลยพี่น้องเย้ยพ่อเกี่ยวเลยข่าของคนอื่นเนาะหน้าไกลๆกันตอนนี้ก็ซืขึ้นไปเก็บมักผิกพี่น้องเย้ยตอนนี้กะ ในมันค้ามาแล้วบุหูอะไรจกโตไปดีสกายจะให้เบิ่งเลยเนะาะน,น,น,นี่ข่าวของสกาพี่น้องกลมเบิดแล้วนักห่วงเบิดแเลยกายสิซุกแล้ว ขันออกปานนี้ได้ปานนี้แล้วก็จักหน่อยก็ได้เกี่ยวเนาะบริโดนบันไดโบคือกระปูห้องเอนป้าหนะมกผิกแม่เป็นยังอันนี้คือเป็นแบบนี้อันนี้ป้าหมกผิกของสก,กายเป็นยังอันนี้พี่น้องมึงนี่ยซีดนะเ,ปเ,เปลี่ยนใหม่เลยบาทเนี่ย ซีด, you, bumps, Arrow, ดไปเบิดเลยเนาะมักผ like ิกที่ว่ามากแน่นแน่ๆเกิดใหม่ด้วยบักดกๆหนึ่งซีดเป็นมากรีบไปเลยพี่น้องเสียายังมากินบาดนี้เนาะป้าแล้วนี่กระสังเป็นไปเป็นยนยังเด้อป้าของพายก็เป็นอยู่บ่แม่พี่น้องจะได้มักผิกเด้อพร้อมดกนี่ ได้เขาซองซามก็ต่าผู้พี่น้องเลยคันปิดมาพริกด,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 ดิบน้ำฮะเมื่อเข้าบางใกล้ๆก็เป็นใ,นใ,นใ,นในกล้ๆกับเป็นตัวเป็นยังอันนี้สียดาคของเน้เครื่องปลูกคองพังก็จะเป็นอีกอย่างของคนอื่นก็ในยินเขาว่าเป็นคือกันพีน่น้องเลยเป็นย้อนยังกระบุกหูจะได้เนาะวางหันพอได้เก็บตากแห้งพี่น้องเลยบ้าปัดนี้จะเป็นไปแนวอ,อื่นเลย ที่เป,เป็นแต่เบื้องนะมาดิมาเป็นมาขี่มาเบิ่นรุ่นนี่ปิดเห็ดงาหักแล้วมามาพี่ดองมาเบื่องแมงคามกันเลยมาได้จากโตเนาะนี่พี่ดองอุ้ยแตกเอาแล้วเห็นบนอเนาะ จะได้จะโตพี่น้องเอ้ยบได้นาบได้สก,กายดาบให้เบิ่งเด้อพอได้ขวบจะได้พี่น้องเอ้ยเอาหากินตามทงไฮทงนาตามธรรมชาติแบบนี้เนาะตัวน,นี้ก็บับเก็บมักค์ผีกพี่น้อเงเอ้ยเลาะเบินเขาเบิ่งน้ำอยู่แห้อยู่นะได้อยู่ซาวซาโต,าตพี่น้องเอ้ยแมงคามพอได้ขวากินตอนผอไปเลี้ยงหัวเนาะเก็บมังพ์ผกแล้วขึ้นไปขวากินเลย นี่พี่น้องเข่าของสไก,กเนาะออกเบิดแล้วจนขึ้นประทังเทิงสุดแคมทางรักเสาผายผ้าพูดเลยเนาะออกสํากันไปเบิดแล้วคันซุกก็คือซีซุกเบิดท่งไปเลยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวน้าทันกับทันประทันแหละคือลงดินเนาะเพราะว่ามันออกพร้อมกันเบิดเลยเข่าก็ได้มีแต่เข่าสิบเอ็ดเป็นเข่างันเนาะพี่น้องยังประทันออกนี่ก็สิออกแบบนี้เนาะนี่ยังเคียวๆยู่ฮากระทอกแต่เป็นเข่าอัน ดอเฮานี่ก็ออกบนแล้วอีกบดอลสก,กายก็ได้เกี่ยวเข่าแล้วพี่น้องจะเกี่ยวเข่าไ้บ,าบเด้นอนจากแล้วปล่อยงวปล่อยควายสบายเนาะพี่น้องบัดนี้บด้ย,ยากไปเลี่ยงเมื่อยเนาะปล่อยไปโลดคนกำลังเริ่มเกี่ยวเข่าพี่น้องเลยตอนนี้ผนกําลังตกเนาะพี่น้องกําลังหยิบหย,ยิบเนาะพายุเข่าบ่ม้เนาะสก,กายจะพาเลาะเบิ่งเข่าแถว ทางนี้ขึ้นไปทางเช้าไปผ้าแล้วก็เมื่อเที่ยงเลยเนาะพี่น้องยังมาทันได้เบิ่งเข่าทางนี้จกเคื่อได้สาวกลก็ได้มาเลาะมาส้มนํากันเลยเนาะบ่เข่าทางนี้นะงามอยู่บ่หกหกพี่น้องเอ้ยมองไปก็ได้ นี่ออกวมดแล้วทางนี้ก็ได้เป็นเข่าแจ็คส์เอิรนเข่าอียังพี่น้องเอ้ยนี่นะแบบนี้นี่เป็นดอกเหลาบอลหรืยอยังนี่นะนี่หลายหลายเบิ่งเนพี่น้องข่าจดผุนอยู่เบิ่งข่านาทงนาซุกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งความแตกต่างนาะซีสัน เข้าเป็นดอกแบบนี้เนาะลายอีลีเฮาสิขึ้นไปเบิ่งนาให้ใหญ่แคมทางเลยเนาะพี่น้องตักพุ่นละนาให้ใหญ่เฮาก่เข้าสิงามําใดเนาะ นะไหยัปีก่อนนี้หวานเอาพี่น้องเลยหวานเอาบ่าได้เขา่าเม็ดหนึ่งก็บ,บ่ได้เลยหย่าข้นถ่วมบดเบิ่งเขา่าเบิ่งได้พี่น้องออกเป็นจุกเป็นดอนมาย่องมาแย่งเนาะขี้ไล,ล่เอรีพี่น้องเอ้เสียหายลายในนี่ก็สิงามยูบ่อน,น้ำเนาะพี่น้อง บ่อนได้มีน้ําก็บ่อนนั่นงามเนาะนาของสกายก็เป็นนาที่บ่เพียงพี่น้องนานูนโอยเกือบตกมาเบิ่งนให้ใหญ่นี่พี่น้องนาให้ใหญ่ของสกายเนาะก็งามอยู่ด้นี่น่ะเอ้ยมีตกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่งามอยู่เนาะ เลาะเลาะแถวแคมไปว่าชัานกับงามเนาะพี่น้องขึ้นทางโน้นมาใส่กับวงามมาได้น้ำบะทึงพี่น้องเอ้ยเข่ากะให้นี่เริ่มออกไดแลว้วสำหรับคลิปนี้เนาะ สาวไก่กัดิคอจบคลิปไวสนีเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวไก่สาวเล้าในเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อสิบุญผาคดคลิปใหม,ใหม่จากส่องสาวไก่สาวเล้าเด้อพี่น้องสบายดี